สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ มาตุ้มโฮมมื้อเช้านะคะ ปกติเราก็จะหนีแดด แต่วันนี้เรากางแดด เอา
เสือพาไป
เจ้าของ เสือพาไป
อยู่นี่อีกคนหนึ่งอ๋อ
เสือพาไปนะคะ
อืมทอดปลาทูตัวใหญ่พี่น้องเป็นตาแซ่บคนนะแจ่วนะคะอันนี้ทอดหมูบ่
ย่าที่ไปเอาแนวกินข้างในบ่
ลวกผัก
เขาบอกว่าโลภโลภโลภมาก
อืม
ย่าที่ไปเอาแนวกินข้างใน
กลัวไม่อิ่มไหม
อันนี้ก็ลวกผักใหม่คือกันบ่
นี่ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่บ่ต้มอันนี้ของป้าไทยบ้านบ่
เออ แสดงว่าชาดูอ่ะ
บ่ได้เปิดเบิ่งเลยนะ
ต้มเหรอ
ต้มน้ำ
เอันนี้
น้ำจะว่ากินแค่
มันแม่นบ่
อันนี้บ่อน้ำพริกกับเสือสั่งมา
มันเหลื่อมตาเฮ้ย
เพิ่นคือเพชรเป็นตาอนันต์แท้เพชรหลายไอเสือน่ะเบิ่งน้ำพริกก็เป็นตาเพชรเพิ่นกับเพชรแบบนั้น
นางพริกนางฟ้า
บอก
อ๋อข้าว
นางงามนางฟ้า
มาเด้อ FC กินข้าวเช้านำกัน
ภาษากินหยังอ่ะ
ภาษากินผัดกะเพราเหลือเมื่อคืนนี่ได้ข้าวเหนียวปุคือบอก
ค่อยกินข้าวกล้อง
บอกโอ้ย
ไปกินข้าวกล้องเด้อ
เป็นบำรุงสุขภาพใช่ปะ
อืม
บำรุงสุขภาพที่อ้วนพีตีตุ้ย
อืม
ข้าวข่อยบ่ได้อุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จับอย่างไรดีอะ
ยังไม่ได้อุ่นเลย
บำรุงสุขภาพ
ไม่
ลวกผัก
แกะสองใบว่าจะกินอยู่เออกินไม่หมดโลภมาก
พิงแดดก่อนหนาว
ซื้อมาน่ะมันสีทาเหล็ก มันเป็นสีน้ำมันไดบ่แม่นสีทา
เอ อซื้อมาแล้วเป็นสีทาเล็กว่าซั่น
อืมอืม
แม่น
อืม
เออเว้านำข่อย
ต้องไปซื้อใหม่
วันนั้นน่ะหนึ่งครั้งหมูอันนี้
สรุปว่าอะไรแม่ดา ที่เจ้าบอกข่อยฮะ
ฮะ ก็ไม่ทัน
อันไหน
IFC คอมเมนต์เขามาวะ ได้ไข่สิบสองฟองว่าสันวะ FC ว่าหาได้ไข่สิบสองฟองว่าสันวะ
เออ พอละคิด
ได้อยู่ว่าสันเขาเรียกไอไปร้านธงฟ้าว่าสันว่านั่นนี่ได
อ่า ค่อยละ ค่อยละคิดว่าจะได้เป็นแผงหมดได้
มา
ไปซื้อมาอย่าง
เอาไอ้นั่นไง
แลกบัตรสวัสดิการน่ะนะ
สวัสดิการดิ
ทุกสามเดือนน่ะนะ
อ๋อ
ทุกสามเดือนแลกได้ครั้งหนึ่งค่าแก๊ส
อืม อ๋อ
อืม
สวัสดิการ
ไหนขายสิบสองฟองสิ
แต่ว่าค่อยไปแล้วค่อยไม่ทันผู้เอ้ยแต่ค่อยว่าแฟนเจ้าน่าจะแลกแล้ว
FC นะคอมเมนต์มา อืมเว้าไปพอเราเราแรกแล้วเรารายงานข่อยแล้ว
บอก
เราบ่ฮู้เมื่อซ้ำ
เอ้าเขาแลกแค่แค่ค่อยไปเลยค่อยก็ไปฮอดฮอดร้านค้าปุ๊บเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเขาประกาศหลายรอบแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ยังฟังมีเฮาเสือหั่นนะแต่วันนี้นี่เขาก็ได้มานี่ผงซักผ้าครับยาสระผมกับยาสีฟัน
อืม
น้ำห้อนสองก้อน
อันนี้ไปแลกเลยบ่นี่
ไปแลกที่บิ๊กมอ
อื อืม
ไปไปแล้วเขาค่อยก็ถามว่า
ก็ได้หลายปานนั่นตัว
เออเขาก็จอดถามอยู่ร้านค้าว่า อันเขาแลกอยู่ซิเลอร์คะเขาเลยว่าแลกเพื่อนผู้ใหญ่บ้าน เข้าไปแล้วได้ว่ะเขาเก็บของขึ้นรถแล้วเขาเขาก็เลยบอกว่านาไปแลกอยู่มิดมอนเด้อเขาว่านะเอ้าเขาอยู่มาสามปีเขายังไม่รู้เลย
ไปแลกวิกโมว่าแนวใดข้อยสิไป
ก็แลกได้นี่ดิ
ไปบอกเขาว่าแนวใด
ก็มาแลกไอ้ค่าแก๊สเออมาแลกค่าแก๊สอืมเขาบอกว่าแลกได้ตลอดเลยนี่นะเดือนอัน
สวัสดิการค่าแก๊ส
เดือนมกราก็ไปแลกอีกเขาบอก
เข้าเข้าไอ้นั่นเด้เข้าเข้าไอ้
โครงการ
โครงการรัฐบาลเด้มันก็แลกได้หมดเลยร้านไหนที่มีโครงการได้หมดนั่นแหละ
อืม เติมแก๊สฟรีบ่ หืมร้านอันถูกดีมันไม่เห็นบอกเลย
ร้านถูกดีมันไม่ได้มีไดมันมีแต่คนละครึ่งได
บอก
เออ
ตอนถูกดีค่อยไปคนละครึ่ง
เออ มันไม่ได้มีสวัสดิการได
สวัสดิการก็แลกได้
อันนี้ร้านธงฟ้าเด้เนาะ
ฮะ
สวัสดิการก็แลกได้ แต่ว่าอันทุกสามเดือนค่าแก๊สเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะ
ไม่เหรอ
หืม
อันนี้ร้านไหนก็
ร้านบิ๊กมอล
อืม
ร้านบิ๊กมอลมันเข้าโครงการอันนั้นเด้
อืม แล้วนี่ขอยได้เสียสิทธิ์มาขอยมาอยู่นี่สามปีขอยไม่ได้แลกก็คือค่าแก๊สเนี่ยมันว่า
อ่ะสูตรมีแดดนะ
มัน มันว่าอันแรกนะเขาไม่ได้ย้อนหลังให้เขาว่าคือเราผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย
สูตรมา แดงมา
เด้ยาข้าวเหนียวข้าวเหนียวในกระตาค่ะปลาดาคือบ่เอา
เราไม่รู้แล้วก็ แล้วก็ยังว่า ถ้ามาอยู่นี่ มันหยังข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียว
เออ ของข่อยบ่ได้อุ่นมันนี่นะข่อยบ่ได้อุ่นข้าว
นี่คอยนึ่งมาเต็มจิตคือเก่า
อันข่อยมาอยู่นี่สามปีแล้วข่อยก็บ่รู้เนาะแต่อยู่บ้านเขาก็ไปแลกทุกสามเดือนเขาก็จะเอารถไปแลกอยู่ที่ศาลาข่อยก็แลกอยู่แต่ว่ามาอยู่นี่ข่อยก็บ่ได้แลก
แลค่าแก๊ส
อืมไปแลกได้เลยเจ้าก็สองบัตรก็สิได้ถุงซักผ้ากองใหญ่อยู่
ใคร ใครมีบัตรสวัสดิการก็ ขึ้นรถ ขึ้นรถทัวร์ฟรี
อืม
ที่เหรอ
ทุกเดือน
อืม
เอาโอ้ค่ารถทัวร์บ่ได้หน่อยเด้อเนาะ
อืม
เจ็ดร้อย หกร้อย
เออ
แม่ค่อย
หกร้อย
บอกว่ามาได้ทุกเดือน
โอ้
แต่ว่าแก๊สแก๊สเราทำไมให้น้อยจังวะทำไม
บ่บ่ต้องเสียค่า
ดีตัว
เขาเขาให้เยอะ
ไม่ได้เสียค่อยพาแม่ค่อยไปซื้อ เมื่อกรุงเทพ
แก๊สนี่ยังจักเดือนจังสิได้ร้อยหนึ่งเนาะ
สามเดือน
คน
สามเดือนมาได้เจ็ดสิบบาทนี่
ข้อยก็ถามว่า
อืม คือให้หน่อย
ถ้าสมมุติว่าเราใช้ค่าเดินทางใช่ไหม
อืม
แล้วเราไปรูดได้ไหมเงินสามร้อยอะ ได้
อืม
อืมแต่ว่าเราน่ะบ่ได้ไปไสเบิดเดือนค่ะ
โอ้ยหนาว
อืม
บ่ได้เดินทางค่ะเสียเงินนั่นน่ะ เขาก็เอาคืนค่ะ
อืม
แต่เราก็ใช้ให้เดือนละสามร้อยสามร้อยสามร้อยแค่นี้แหละอืมที่จริงอะมีค่าเดินทางรัฐบาลมันเห็นนะ
มาแล้ว
เห็นอยู่ แต่ต้องเปลี่ยนกล้องนะ
มันไกล
มันไม่สวย
มาแล้วของข้อยก็เสียชีวิตไปแหละ
เดี๋ยวสิ
สามปีแล้วข้อยบ่ได้แลกเสีย การเดินทางเฮาก็บ่ได้เดินทางเฮาก็บ่ได้อะสิ
พี่แอนเรากินแล้วเราก็ไปบ่
แกไม่รู้แก แกแกไม่กิน
เราบ่กินข้าวเช้าบ่เราว่าบ่เราว่ากินข้าวเช้าบ่กินเที่ยงกับแลงแล้วเรามากินเที่ยงแล้วได้บัดนี้เมื่อวานเราก็กินข้าวกับบักนัด
อืมโอ้ยกินข้าวเที่ยงสิเป็นหยังเขาบ่ให้กินแต่ข้าวแลงล่ะลด
แม่น
น้ำหนักน่ะ
แม่น
ถ้าบ่กินข้าวเย็นน่ะ มันลดได้
ข้าวแลงก็กินได้หากบ่กินพวกแป้ง พวกมัน
อืม
แต่วันนี้เราจะไปซื้อมันมาเผาเป็นยาก
โอ้เว้าคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า
ๆอ่าภาษา
โต้ลมหนาว
ซื้อหน่อยนะมีคนละครึ่งนะมาซื้อมาเลี้ยงหน่อย
ภาษา ภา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 ษาสั่งอันนี้เป็นไม่ใช่เหรอ
โต้ลมหนาวใช่ไหม
สั่งใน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 ไหนอะในเพจอะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
สั่งอะไร
ว้าย
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ภาษาเคยสั่งส้มสั่งอะไรในเพจอะ
จ่ายคนละครึ่งอะ เลี้ยงหน่อย
สั่งอยู่
ฮะเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยไม่ได้ไปสักทีนะพี่บ๊อบไปกันแล้วบ๊อบบ๊อบไปกันแล้วเคยได้ไปบ่
เลี้ยงหน่อยคนละครึ่ง
ไม่ใช่หมดละบอ
ใคร
ไปใช้ให้หมดได้มันจะเบิดเวลาอะไรได้คนละครึ่งนะ
ไม่ว่าเวลาเดือนใด
เดือน
มี
ธันวานี่แหละ
อุ้ยมีใช้ตลอด
ของ
เงินดามสองพัน
เออ อันนี้ใส่เบิดแต่โดนแล้ว
คนละครึ่งกันนะ
อืม
ไม่ได้ออกไปไหน หนูวันที่มาจากกรุงเทพ
โอ้ยก็ร้านค้าใกล้ๆบ้านเนาะ
ไอ้วันที่มาจากกรุงเทพปอยบอกแม่ไปคนละครึ่ง
ไปสแกนเงิน
ขี่รถมายังไม่มีสักร้านคนละครึ่ง
เหรอ
จนมาถึงที่นี่
มันบ่ค่อยมีให้เลือกหลายคืออยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวนี้บอกแพ้
อืม ใช่ ร้านค้าคอยนั้นมีร้านค้าอยู่บ้านโคกเด้มันใกล้บ้านขี่มอไซค์มาแป๊บเดียว
เมื่อวานนะเมื่อวานหนูหนูมีติดอยู่หนูในบัญชีร้อยหนึ่งแล้วก็
เอาตัวบ่เอาก็จักสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะเอา
ให้เสือเติมร้อยหนึ่งใช้ได้พันสองเพิ่งไปใช้ได้แค่สองร้อยเอง
เอาหยังก็เอาตัว
อ้าวไม่ด่าอิ่มเลยเหรอ
มัน
เอ
จะลงคลิปอะ
อ
ไปเอาอยู่ถ้าไปวานอนก็ไปเอาได้ร้านนั่นน่ะ
เจ้ากินคลิปแล้วนะ
ร้านซูเปอร์น่ะ
ไม่มันไม่อยากเอากับแบบนั้นหรอกจริงๆอยากเอาอย่างอื่นนะนะเข้าใจไหมแบบเป็นในตลาดสดอะไรงี้ไม่เคยไปเลยหนูยังไม่เคยใช้เลย
ตลาดสดก็มีเยอะแยะไป
เพราะหนูไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสออกไปไหนก็คือไม่ค่อยได้ออกไปไหน
เออ ตลาดวานอนซะสิอึดอย่าเอาของกินก็ได้ แต่ว่าอยู่ซูเปอร์น่ะ
เสือก็ ภาษาเสือก็เหมือนกับหนูอะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปถูกดีกันนะไม่เห็นไปเลย
ฮะ เออ เสือมีรถแทนที่ไปเอาให้มันหมด เดี๋ยวมันหมดเวลามันก็เอาคืนคือเก่าถูกดีว่าเราต้องเติมเงินเองเหรอคนมีเงินเติมบ่อุ้ยเย็น
คือพี่สั่งออกมาจากเฮือนป้า
ผัดพุง กับข้าวนะยามันบูดปลาให้ไปเอามันเหลือมันเธอน้ำมัน
โอ้โห
ไม่เขานะโทรมาบอกให้ไปเอา
ไปแต่เช้าเถอะเนาะแล้วบ่ได้แมงไปยาย
อืม แต่เช้าไม่ได้กินข้าว
ไปอันนั้นไปรับแอนไม่เป็นเผลอมันถูกกับมา
ฟ้าวส่งนักเรียนพร้อมคือว่า
อืม
คุณรับเองเพื่อ
มันจำมา
ที่ไปอันนั้นไปอุดร
มื้อนี้บ่
อืม
ไปธุระอุดร
ก็เลยได้ไปแต่เช้าติ
เออครับมัน
เพื่อไปเพื่อมาเนาะบ่แม่นใกล้ๆ
ไปหลายมอง
กูกูก็รับเด็กน้อยตอนเย็นเหรอ
รับ
อืม
เออของเขามาบ่ท่านก็ไปนะ
ไม่ทันเหรอ
เพิ่นสิบ่เลยไปเลยบ่เพิ่นสิแวะเข้ามาหยังคันว่าจะไปอุดร
ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาทานหรือเปล่านะ
ก็โดนมาอยู่ทางเลือเสือมันอยู่ทางเงานี่บอก
ก็อยู่นี่แหละ
ไปหับแอมขี่รถขึ้นมาได้ยายเอ้ย
เออ ตรงไป
แล้วก็แล่นขึ้นไป
เออ
เลย
พุ่นนะปะเนี่ย
เออทางนี้อุดรทางเฮาเลย
แยกพังโคนตรงไปเลยแหละย่าคันไปอุดรน่ะ
อืมแม่นความ
บ่ได้เลี้ยวมานี่
อืม
ร้อยกว่ากิโลพู้นแหล้ว ไกลเติบอยู่เดะ
อืม
ข้อยบอกว่าลองบ่ข้อยถามป้าลองให้ข้อยข้อยไปเบิ่งบ่กล้าไปนำข้อยบ่ไปกกอก
มันซ่าติเราเพื่อนานฮอด
ไปได้ ไปได้ มันเก่งนึงมันหมอนะมันเกณฑ์นึงลงเกณฑ์นึง
รอบแรก รอบแรกผู้จะช้า
มันอะไรเนี่ย
พอรอบที่สองรอบที่สามแล้วผู้ก็จะคล่อง
เนาะไอ้ดา
อืมรู้จักเส้นทาง
แหม
เนาะ
อืม รอบแรกเขายังมีรู้จักเส้นทางว่าโค้งงอ
เนาะ
อืม
ข้อยก็ว่าเขาเจ้าก็อย่าไปมืดไปค่ำเด้อเนาะ
อืม
อืมกันเนี้ยไปกันเนี้ยเปล่าอย่างนี้ก็คอยเป็นเกณฑ์นึง
พาไปเนาะ
โค้งงอก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราอย่าขับไวแค่นั้นแหละ
มัน
สะลอสะลอขึ้นไปเนาะ
เออเราค่อยๆไปเพราะว่าเราบ่ชำนาญเส้นทางไง
อืม น้ำ
เราไปจวดจ้ามันจะเป็นหยังเนาะ
เออ บ่เป็นหยัง
ตอนแรก ตอนแรกเขาขี่รถมา ตอนแรกเขาก็ย่านจนสั้น
มันแค่โค้งซื่อๆ
ตอนแรกเขาย่านจนสั้นพอรอบสองรอบสามแล้วเขาก็ชิน
มัน อยู่ในห้องโค้งหักศอกหักงอไปแบบ
อืม
ปีนั้นนะที่ค่อยมาก
มันกบกับ
เราไม่ไป
กอกปีแรกอะปุ๊
เราไม่ได้ไปไวบ่เป็นหยัง
มีรถทัวร์มาจากไหนไม่รู้มาครั้งแรกอะไปมาจากทางกกตูมนะโผล่ทางโน้น
เขาบ่รู้เส้นทางนะ
เออมาปุ๊บมันไปไปลงตรงตรงอะไร
อืม
ผู้บางคนไม่รู้เส้นทางแต่
นะภูภูผายนน่ะ
เออ
ขับไวมันก็เลยโค้งผู้ว่า
คือคือคือภูผาผายนมันจิ้วลงมาแล้วมัน
มันหักเป็นข้อศอกแบบนี้ปุ๊
เออก็คอยลงมาก็ได้
มันหักกึกลงไปเลย
อืม
คอยเกณฑ์นึงลากเกณฑ์นึงลงมาเลย
อืมเฮากับไปช้าเอา
ปุ๊ ลากเกณฑ์หนึ่งลงมา
แล้วแล้วแล้วก็เลยว่าไอ้เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เสือไปก่อนเพิ่นเอา
ลองเบิ่งก่อนติ
สิไปสิสิไปอุดรอยู่เพิ่นว่าให้เอา
เออ
ข้อยว่าถ้าบ่ฟ้าวลองค่อยๆไปบ่บ้องแค่บ้องหั้นล่ะของภูผายนหั้นล่ะว่ะบ้องเขา
อืม เออมังนานละพวกบักคุณบุญกับ
บ่เป็นเผอ
นี่เป็นเพอคอยลงค่ะเกณฑ์นึงขึ้นกับเกณฑ์นึงลงเกณฑ์นึงค่ะไม่จะเป็นเพอ
อืม มันมีแต่โค้งซื่อๆมันบ่เป็นตาย้านดอก
คนเรามันต้องมีครั้งแรก
นะไปโลดให้มันบอกเฮ้ยอันตัวฮัทเฮ้ยแอมให้มันขับ
ไอ้แอนฮัทพะเหรอไอ้เสือแอนครับเกียร์ออโต้เป็นอยู่
อืม อืมขับรถเสือได้
ยัง อืม
เมื่อนั้นเดี๋ยว
ข่อยยังขับมาได้เลย
มาน้ำเดือกับลุง ลุงเขา